หลงความโง่เขลาของตัวเอง ความหลงความโง่เขลาของตัวเอง ความหลงความโง่เขลาของตัวเอง เออ ปรุงแต่งกันให้เชื่อกันไปไงพอเข้าไปข้างในแล้วพอไปฝึกสติฝึกสมาธิแล้วก็ปรุงว่าเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เออ มันต้องทำลายอาสวะ ใช่ไหมฮะมันต้องเกิดปัญญามันต้องเห็นตัวเองเห็นว่าตัวเองหลงอะไรมันต้องทำลายความหลงตรงนี้ให้ได้ มโนกรรมอ่ะหรือมโนวิญญาณเนี่ยมันต้องมีความรู้ไงก็คือวิชาไงต้องรู้ถูกอย่างเดียวไงแต่ที่เขาทำมันไม่ทำลายอวิชชาได้นะมันยิ่งถูกอวิชชาครอบงำยิ่งไปฝึกเท่าไหร่มันยิ่งเป็นอวิชชาซ้อนอวิชชาอีก หลงเข้าไปอีก เออการทำลายอวิชชา อ้างพระเจ้าใช่ไหมแต่วิธีมันไม่ใช่สักอย่างอ่ะมันพาไปกระทำแบบไหนไม่รู้อ่ะแล้วคนก็ไปศรัทธาตรงตรงเนี่ยแต่เขาไม่ได้เอาคำสอนของพระเจ้าที่แท้จริงที่เป็นมรรคมีองค์แปดมาเทศสอนมนุษย์ใช่ไหมเทศสอนชาวบ้านว่าเนี่ยเราเดินตามเส้นทางนี้นะพระเจ้าท่านปูทางไว้แล้วอยู่ในองค์บารมีของพระองค์เนี่ยบารมีของพระองค์มันอยู่ภายใต้มรรคมีองค์แปด นะฮะถ้าเราหนีออกเส้นทางแล้ว เราก็ไปเอาพระเจ้าขึ้นมาแต่เราออกนอกเส้นทางพระองค์ใช่ไหมล่ะแล้วก็กล่าวอ้างพระเจ้าแต่มันมึงไม่ได้อยู่ในมรรคอ่ะมึงไปกระทำอะไรไม่รู้อ่ะแล้วมึงก็อ้างตัวเองว่า เออเนี่ยเป็นพระอรหันต์หรือเป็นอะไรเป็นผู้รู้เป็นผู้ คงแก่เรียนเป็น บรรลุธรรมอะไรของพวกมึงอ่ะ แล้วก็ตั้งสำนักกันขึ้นมา การปฏิบัตินู่นปฏิบัตินี่ ซึ่งมันผิดหมดเลย มันไม่ใช่หลักคำสอนแล้วกล่าวอ้างพุทธเจ้าเนี่ยคือพวกคุณไม่ต้องกล่าวอ้างพุทธเจ้าหรอกถ้าคุณจะสอนแบบนั้นนะคุณก็ตั้งลัทธิของคุณขึ้นมาเลย คุณจะบอกว่าเป็นคำสอนพุทธเจ้า
ก็เหมือนสมัยนี้ที่อ้างความดีแต่ว่าให้ทำแบบของไม่ดี
อืม
<laughs> เอาของไม่ดีมาให้แต่อ้างความดี
อืม อ้างความดีอ้างความไม่ยึดมั่นถือมั่นแต่มีวัตถุมงคล บูชา ถูกไหมล่ะมีการพรมน้ำมนต์มีการบังสกุลเป็นบังสกุลตายซึ่งมันมันผิดวิสัยพุทธหมดเลยอ่ะพุทธคือพุทธะนะไม่ใช่ศาสนานะ เออเขาเอาศาสนามาครอบงำพระพุทธเจ้านึกออกไหม เอาอ้างว่าศาสนาพุทธ เอาศาสนามาครอบงำนะเห็นไหมพุทธมีอยู่คำเดียวศาสนาพุทธมาครอบงำพุทธ นะฮะแล้วก็ให้พระเจ้ามีคุณวิเศษทุกอย่าง เออแล้วก็พระอรหันต์มีคุณวิเศษตาทิพย์หูทิพย์หนวกหูหนวก
แล้วลูก ลูกชายหนูบอกมา
มึงจะทิพย์หาอะไร
ศาสนาเนี่ยเขา